สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ของเรานะคะจะเป็นบริษัท P-Dictor ค่ะสำหรับบริษัท P-Dictor นะคะจะเป็นบริษัทลูกในเครือของปตทนะคะที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเปิดใหม่ค่ะ เราให้บริการนะคะที่เกี่ยวกับการดูแลเครื่องจักรที่เป็น rotating machine นะคะ ในส่วนแรกค่ะจะเป็นในส่วนของระบบ predictive maintenance solution นะคะสำหรับระบบ predictive maintenance นะคะจะเป็นการนำข้อมูลนะคะ sensor data ของเครื่องจักรอะค่ะมาทำการ หาความสัมพันธ์กันนะคะเพื่อทำ machine learning นะคะ โดยสุดท้ายค่ะลูกค้าจะสามารถได้ข้อมูลนะคะออกไปในลักษณะของหน้าจอแดชบอร์ดนะคะ ตามในหน้าจอทีวีนะคะ ค่ะซึ่งหลังจากที่ข้อมูลนะคะออกไปนะคะจะสามารถดูได้ว่าเครื่องจักรอะค่ะมีสุขภาพดีมากน้อยขนาดไหนนะคะเพื่อเป็นการทำนายสุขภาพของเครื่องจักรค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ Condition Based Monitoring นะคะอันแรกค่ะจะเป็นในส่วนของตัว Wireless Vibration Sensor นะคะชนิดสามแกนบวก Temp ค่ะ โดยที่แต่ละแกนนะคะจะสามารถวัดได้ที่ความถี่นะคะ ห้า เค เฮิรตซ์ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะ Data Acquisition Hardware ค่ะเอาไว้ดึงข้อมูลจากตัว Vibration Protection Rack นะคะถ้าเกิดทางแผนลูกค้าสนใจนะคะนอกจากนี้บริการทั้งหมดของเราอะค่ะเรามี ทั้งในส่วนของอุปกรณ์ติดตั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็มีทีม engineer ค่ะคอยดูแลมอนิเตอร์ผลให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะทางนี้หากท่านใดนะคะสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนนะคะน้องกิฟ
ก็ถ้าช่องทางการติดต่อนะคะที่เอ่อ Facebook นะคะ predictor dot official ค่ะ หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท soothsayer dot digital ค่ะ